Pajero โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง มาแล้วครับทุกคน Mitsubishi Pajero เตรียมคืนชีพ ว่าที่ราชา เอส ยู วี ของ Mitsubishi Pajero โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง รถทดสอบถูกจับภาพได้ระหว่างวิ่งทดสอบในต่างประเทศ ตัวถังทรงเหลี่ยมชัดเจน ดูแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม ให้บุคลิกใกล้เคียงกับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ในระดับ Land Cruiser เลยทีเดียว ดีไซน์ด้านหน้าคาดว่าจะยังคงเอกลักษณ์ Dynamic Shield ของ Mitsubishi แต่ปรับใหม่ให้ดูทันสมัย ดุดัน สมกับการกลับมาของ Pajero ตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อทรงสี่เหลี่ยม กันชนและบันไดข้างที่ดูใช้งานจริงได้ เพิ่มความบึกบึนในสไตล์ เอส ยู วี ตัวจริง ส่วนแพลตฟอร์มยังเป็นปริศนา ว่าจะเลือกใช้โครงสร้าง Ladder Frame แบบดั้งเดิม หรือเปลี่ยนมาใช้โมโนคอกจุดนี้ต้องรอติดตามกันต่อไป ด้านขุมพลัง มีความเป็นไปได้สูงว่าจะยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ทวินเทอร์โบ กำลังประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และมีข่าวลือว่า Mitsubishi เตรียมส่งเวอร์ชันไฮบริดเข้ามาเสริมทัพด้วย และข่าวดีคือ Pajero ใหม่จะถูกผลิตในประเทศไทย และเตรียมเปิดตัวปลายปี สองพันยี่สิบหก เพื่อส่งขายทั้งในประเทศและตลาดโลก รายละเอียดสเปคเต็ม ราคา และระบบความปลอดภัย ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและแต่บอกได้เลยว่า Pajero ครั้งนี้ Mitsubishi ตั้งใจให้เป็นการคืนชีพที่ยิ่งใหญ่ของตำนาน เอส ยู วี ตัวจริง เพื่อนๆคิดว่า Pajero ใหม่ควรมาในราคาเท่าไหร่ และอยากเห็นรุ่นไฮบริดหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวรถใหม่ก่อนใครครับ